เครื่องจักรถูกสร้างขึ้นมาทำงานแทนคน ไม่ว่าจะเป็นทุบขุดลากหรืออะไรก็แล้วแต่สคริปต์เขียนมาแค่นี้ จะให้มนุษย์ทำโดยไม่ใช้เครื่องมือก็คงตายกันพอดี และยังไงก็ตาม ในการสร้างสิ่งที่ใหญ่กว่า ตัวคนนั้นมนุษย์จำเป็นต้องพึ่งพาเครื่องจักรยักษ์มหึมาเข้ามาช่วยทำงาน โอ้โหยักษ์มหึมานี่ยักษ์จริง ๆ ผมไม่ได้โม้ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจออะไรใหญ่เท่านี้มาก่อนเลย ไม่เชื่อต้องดูใครไม่ดูอดดูแน่นอนล้อเล่นไม่เชื่อต้องดูใครดูนี่ต้องร้องว้าวแน่นอนผมรับประกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องขาขึ้น channel ด้วย เอาละครับ ผมว่าถึงเวลาแล้ว ขอยินดีต้อนรับสู่ สิบ อันดับสุดยอดเครื่องจักรถล่มจักรวาล ขาขึ้น channel อันดับที่สิบไถทีกินเรียบที่ตั้งชื่อนี้เพราะมันไถรอบหมดทุ่งนาจริงๆ โดยเจ้าเครื่องนี้มีชื่อว่า Largest Pro โดยเหตุผลที่มันกินเรียบก็เพราะมันมีตัวไถถึง สิบแปด ชั้น โอ้โห จะเยอะไปไหน โดยสามารถไถพื้นที่กว้างได้ถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ฟุตกันเลยทีเดียว โดยพี่คันไถของเรานั้น ถือว่าเป็นคันไถที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยส่วนสูงของพี่คันไถนั้น ยาว ยี่สิบเจ็ด ฟุต และกว้างถึง ยี่สิบเจ็ด ฟุต ผมนี่อยากจะยืมไปไถบ้านลุงแถวบ้าน และด้วยความใหญ่ของคันไถ มันทำให้ไม่มีรถคันไหนสามารถลากมันได้เลย ไม่รู้จะหนักไปไหน นอกจากเจ้ารถ Big Bus เจ็ดสี่เจ็ด ซึ่งเครื่องยนต์ของเจ้า Big Bus นั้นมีถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย กำลังแรงม้า ขนาดของล้อมีความกว้างถึง แปด ฟุต ไถแบบนี้ควายแถวบ้านคงตกงาน อันดับที่ เก้า ขุดที่สนั่นโลกในการขุดดินของอุตสาหกรรมเหมืองแร่จำเป็นต้องขุดดินเพื่อสร้างช่องทางและทำเหมืองแร่ โดยการขุดนั้นจะให้มนุษย์ใช้มือขุดทั้งวันก็คงจะไม่ไหว ขนาดขุดหลุมเอาเงินไปซ่อนเมีย ผมนี่โคตรจะเหนื่อย เราถึงจำเป็นต้องพึ่งที่ขุดสนั่นโลก โดยเจ้ารถคันนี้มีชื่อว่าโคมัสึ Black Hole Drill ผมต้องโม้ก่อนเลยว่ารถคันนี้นั้นสามารถทำงานเข้ากับพื้นที่ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นอวกาศ ทะเลทราย ทะเล หรือใต้มหาสมุทรล้อเล่นล้อเล่น จริงๆแค่พื้นดินเท่านั้นนะครับผมล้อเล่น โดยพี่รถขุดคันนี้ไม่ได้มีความสามารถเพียงแค่ขุดอย่างเดียว โดยพี่ขุดของเรานั้นสามารถปรับระบบให้ขุดได้เหมือนค้อน หรือค่อยๆ กระแทกก็ยังได้ อย่าคิดลึก โดยตัวขุดมีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง สิบเอ็ด นิ้วกันเลยทีเดียว และสามารถขุดลึกได้ถึง ห้าสิบห้า ฟุตในครั้งเดียว โอ้โห โคตรจะลึกกับคุณผู้ชม ขุดทีนี่ไปต่างโลกเลย อันดับที่ แปด เลื่อยดินยักษ์ เลื่อยดินยักษ์ที่คุณเห็น มันมีชื่อว่า Tesmat Tencher หนึ่งหกเจ็ดห้า Digging โดยมันถูกออกแบบให้สามารถเจาะดินในสภาพพื้นผิวต่างๆ ได้ ผมนี่อยากยืมมาหั่นแตงโมเลย เพื่อผมจะดังบ้าง ทำคอนเทนต์เป็นเลื่อยยักษ์ วี เอส แตงโม โดยในส่วนของกำลังเครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์ถึง เจ็ดร้อยหกสิบ แรงม้าในการทำงาน สามารถตัดล่องลึกได้ถึง ยี่สิบสี่ ฟุตกันเลยทีเดียว ด้วยขนาดใหญ่ของใบเลื่อย มันมีหน้ากว้างถึง เจ็ดสิบสอง นิ้ว โคตรจะใหญ่อะบอกเลย โดยมันเหมาะสำหรับทำหลุมไว้ทำขุดเจาะท่อน้ำทิ้ง หรือการวางสายไฟใต้ดิน คงต้องไปบอกลุงแถวบ้านให้สั่งมาสักตัว แทนเรือดำน้ำน่าจะมีประโยชน์กว่า อันดับที่ เจ็ด รถขนทรายน่าเอาไปขับเล่นที่ทะเล ดูจากรูปทรงแล้วมันคือรถขนทราย แต่เป็นรถขนทรายที่โคตรจะใหญ่อะโดยเจ้ารถคันนี้มีชื่อว่า บี แอส เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ เราจะเจอเจ้ารถคันนี้ได้บนไซต์ก่อสร้างและเหมืองสักส่วนใหญ่ ถ้าเจอในเมืองนี่รถน่าจะติดน่าจะขับไม่ได้เลย โดยหลักๆนะครับเจ้ารถคันนี้มีหน้าที่ในการขนย้าย โดยมีการนำมาใช้ครั้งแรกในปี สองพันห้า ในสมัยนั้นผมยังร้องไห้ขอแม่ซื้อรถบรรทุกตักทรายของเล่นอยู่เลย โดยรถบรรทุกตักทรายของเล่นเรามีความยาวถึง หกสิบเจ็ด ฟุตจะยาวไปไหนเนี่ยและความกว้างของมันนะครับ สามสิบสอง ฟุต และความสูงของมัน ยี่สิบเจ็ด ฟุต มีน้ำหนักถึง สี่ร้อย ตัน แม่งโคตรจะหนักอะคุณผู้ชม โดยมันใช้น้ำมันดีเซลในการขับเคลื่อน ช่วงนี้น้ำมันถูกนะดีเซล ถือว่าดี โดยความเร็วในการเคลื่อนที่ของมันมีถึง ยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ขณะบรรทุกสามารถรับน้ำหนักได้ถึง ห้าร้อย ตัน ถ้าถอยรถก็จะซื้อรถคันนี้แหละ เอาไปขับเล่น อันดับที่ หก แมคโครจอมพลัง แมคโครจอมพลัง ที่ผมเรียกว่าแมคโครจอมพลัง เพราะว่ามันจอมพลังจริงๆอะคุณผู้ชม ด้วยกำลังยกมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นขุดตัก มันก็สามารถยกได้ทุกอย่าง มันมีชื่อว่าไลเบอร์ เก้าพันแปดร้อย Mining Excavator ชื่อยาวยาว โดยเจ้ายักษ์ใหญ่นี้เป็นตัวท็อปของรถขุดเหมือง ดูสิ ช่องขาขึ้น channel พยายามหาข้อมูลมาให้คนดูขนาดไหน เก่งจริงๆเลย อวยตัวเองก็มี โดยเจ้ารถตักคันนี้สามารถเคลื่อนย้ายวัสดุได้เป็นจำนวนมาก โดยใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวก็สามารถยกของไปอีกที่ได้แล้ว ของก็ดีจริง โดยพี่ไลเบอร์ของเรานั้น มีน้ำหนักถึง แปดร้อยแปดสิบสอง ตัน และมีความยาวถึง สามสิบห้า ฟุต และความสูง สามสิบสอง ฟุต ใช้เครื่องยนต์ถึง สี่พัน แรงม้า ใช้เยอะกว่าเครื่องจักรก่อนหน้านี้ซะอีกคุณผู้ชม โดยเจ้าที่ตักสามารถบรรจุได้ถึง หกสิบสอง หลา โอ้โห น่าเอาที่นอนไปปู และมีพลังในการขุดถึง สี่แสน ปอนด์ฟุต บอกได้เลยว่ายกบ้านทั้งหลังยังไหวอะ อันดับที่ ห้า แมคโครไดโนเสาร์ สุดยอดรถตักไดโนเสาร์ที่แสนโคตรจะใหญ่ ถ้าสูงอีกนิดนี่เท่าเขาเอเวอเรสต์ไปแล้ว โดยพี่แกชื่อทีเล็ก อาร์ เอช สี่ร้อย แค่ชื่อก็น่าเกรงขามแล้ว โดยในส่วนของน้ำหนักนะครับ พี่ทีเล็กมีน้ำหนักถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ตันกันเลยทีเดียว และเป็นรถตักที่ใหญ่ ที่สุดในโลก และมีพลังในการตักมากที่สุดที่ตักของมันนั้น มีน้ำหนักถึง แปดสิบ ตัน ไม่อยากจะคิดถ้าตกใส่บ้านใครนี่เละแน่นอน ขอให้เป็นบ้านลุงแถวนี้ มันสามารถยกน้ำหนักได้ถึง แปดสิบห้า ตัน มีความยาว สามสิบหก ฟุต และความกว้าง ยี่สิบแปด ฟุต มีกำลังเครื่องยนต์ถึง สี่พันสี่ร้อย แรงม้า ในส่วนของน้ำมันนะครับไม่ต้องพูดถึง ผมต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยว่าใช้มหาศาลมาก ทีเล็กของเราจะถูกใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้ทั้งสัปดาห์ไม่มีหยุดพัก ผมนี่อยากจะขยันแบบพี่ทีเล็กเลย ได้สักเสี้ยวหนึ่งก็ยังดี อันดับที่ สี่ ที่ขนย้ายยานอวกาศ Crawler Transporter หรือที่เรามักจะเห็นในหนังฮอลลีวูดอย่าง Transformer มาทุกภาคเลย มายิ่งกว่า Optimus Prime แต่อย่างไรก็ตามก็เถอะน้องเพิ่งจะเสียตำแหน่งเครื่องจักรที่หนักที่สุดในโลกไป ถูกใช้ในนาซาการขนย้ายยานอวกาศ ซึ่งมีน้ำหนักถึง สิบสี่ล้านสองร้อย ตัน หนักพอๆกับประเทศไทยเลย หนักขนาดนี้ ราคาเรียกว่าหนักกว่า โดยน้องมีค่าตัวถึง สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นเงินไทยก็แค่ สี่ ร้อยยี่สิบ ล้านบาทเอง มีความยาว หนึ่งร้อยสามสิบ ฟุต กว้าง หนึ่งร้อยสิบห้า ฟุต สามารถปรับความสูงตัวเองได้ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ฟุต ใหญ่ไม่พอยังยืดตัวได้อีก ถ้ามีเงินผมก็อยากจะซื้อบ้าน เอาไปไว้ข้างบนเจ้าขาวเลย เอาไว้ยกพื้นสูงบ้านกันน้ำท่วมอันดับที่สาม มหาเครื่องจักรนักขุดยักษ์ ยักษ์ขนาดไหนไปดู Big Muskie รถขุดแบบลากลาย เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการขุดสิ่งที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งมีน้ำหนักถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ตัน และมีความสูงเท่ากับตึก ยี่สิบสอง ชั้น และเป็นยานพาหนะเคลื่อนที่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยาว สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ฟุต กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ฟุต สูง สองร้อยยี่สิบสอง ฟุต ตัวรถเครื่องจักรก็ว่าใหญ่แล้ว ตัว bucket ที่ตักนี้ไม่ต้องพูดถึงน้ำหนักพี่แก สามร้อยยี่สิบห้า ตัน และด้วยความที่เจ้าเครื่องนี้แสนจะใหญ่ใหญ่ ผมจึงไม่แปลกใจเลย ที่เจ้าเครื่องนี้จะมีโครงสร้างที่ซับซ้อน และใช้เวลาในการสร้างถึง สอง ปี ราคาจึงถูกถูก ราคาจึงเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็เดี๋ยวขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่ง ห้าพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทเอง โอ้โห ต้องถูกหวยกี่งวดถึงจะซื้อได้ อันดับที่สอง มหาเครื่องจักรนักทะลวงใต้ดิน เบอร์ต้า สุดยอดมหาเครื่องจักรขุดยักษ์ถล่มจักรวาล โดยเจ้าเครื่องจักรตัวนี้มีไว้สำหรับทำทางรถไฟใต้ดิน มีหน้าผ่าศูนย์กลางถึง ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ฟุต มีความยาว สามร้อยยี่สิบหก ฟุต มีน้ำหนักถึง หกพันหกร้อย ตัน โดยมันจะทำการขุดทะลวงใต้ดินไปเรื่อยๆ โดยหน้ากว้างที่ใหญ่ยักษ์สามารถขุดได้ถึง เก้าพัน ฟุต แถวบ้านเรียกคุณอันโดทะลวง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรูปทรงมันถึงแปลกประหลาดขนาดนี้ เพราะมันถูกออกแบบโดยวิศวกรญี่ปุ่นจากฮิตาชิโซซิน ถ้าไม่บอกนี่นึกว่าบ้องข้าวหลาม เห็นแล้วหิวเลย เดี๋ยวผมขอตัวไปหาอะไรกินก่อน อันดับที่หนึ่ง มหาเครื่องขุดยักษ์ถล่มจักรวาล เบคเจอร์ สองเก้าสาม สุดยอดมหาเครื่องจักรขุดยักษ์ถล่มจักรวาล ที่ผมเห็นแล้วก็ต้องร้องอู้หู มันถูกคิดค้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มีความยาวถึง เจ็ดร้อยสามสิบแปด ฟุต กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ฟุต สูง สามร้อยสิบสี่ ฟุต และมีน้ำหนักถึง สิบสี่ ตัน ล้อเล่นรถป้าอะไรใหญ่ขนาดนี้หนักแค่ สิบสี่ ตัน มันหนักถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัน โดยมีกระบะทราย สิบแปด อัน ตักเก็บทรายและเลียงผ่านสายผ่าน โดยพี่แบ็คเกอร์ของเรามีฉลากไฟเบอร์ห้า ไฟเท่ากับเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งเลยทีเดียว โดยจะถูกใช้งานในสถานที่ใหญ่ นิยมใช้ในเมืองแร่หรือที่ที่ไม่มีคนอยู่ โดยรถคันนี้มีความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วถึง สามสิบ ฟุตต่อนาที เอาง่ายๆว่าเต่ายังแซงอะแต่อย่างไรก็ตามพี่แบ็คเกอร์ สองเก้าสาม ก็ถือว่าเป็นรถขุดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ไม่อยากจะคิดว่าถ้าพี่วินดีเซลเอาไปขับใน Fast สิบหนังคงจะชื่อเรื่องว่าช้าทะลุนรกแน่นอน เอาละครับ จบไปแล้วกับ สิบ อันดับสุดยอดเครื่องจักรยักษ์ถล่มจักรวาล ขอความกรุณามุทิตาอุเบกขาคุณผู้ชมกด Subscribe และไลค์ให้ด้วย เพราะทุกวันนี้ผมกินข้าวคลุกน้ำปลาแทบจะทุกวันอยู่แล้ว ถือว่าช่วยๆกัน คนละไม้คนละมือ คนละไลค์คนละ sub และคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ